สวัสดีครับ วันนี้ผมเซมเที่ยวสุดตัวจะไปเที่ยวกันที่โครงการ The SALAYA leisure park ครับ ตรงแถวๆพุทธมณฑลนี่เอง เขามีกิจกรรมและร้านอาหารเยอะมาก ทริปนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้าง จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆ ตรงไหน ลองไปดูทริปการเที่ยวแบบ สอง วัน หนึ่ง คืนกับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ The SALAYA เนี่ยเป็นโครงการขนาดใหญ่มีหลายโซนมาก เช่น food zone วาริมันตาไทยโซน โซนโรงแรม entertainment โซนการศึกษา ฟิตเนส สปา โซนจัดเลี้ยง แล้วก็เดี๋ยวมีโซนอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกครับ โอ้โห เรียกว่าเที่ยวทั้งวันเนี่ยยังไม่ทั่วเลยนะครับ
วันนี้ก็กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับ เราก็เลยมาที่โบโกกินะครับ ก็จะเป็นอาหารสไตล์ปิ้งย่างแบบเกาหลีไง มีกิจกรรมแบบดีๆเยอะเลยนะครับ ที่วันนี้เราจะมาลองทำกันครับ
บรูโกกิเนี่ยเป็นร้านอาหารเกาหลีโดยเชฟระดับอาจารย์ชาวเกาหลีเลยครับ เมนูเขาจะรสชาติแบบดั้งเดิม แล้วก็ผสมความแบบไทยๆเข้าไปเข้มข้นนิดนึง ใครชอบอาหารเกาหลีเนี่ยต้องมาครับ
ชิ้นใหญ่มาก อร่อยด้วย เดี๋ยวผมว่านะถ้าสมมติว่าช่วงที่โควิดมันแบบเริ่มซาซาไปที่นี่จะต้องคนเยอะมากแน่ๆนะครับ เพราะว่าแบบอาหารอร่อยด้วย แล้วก็มีแบบหลายชาติด้วยนี่ นี่ก็ยังให้เต็มๆเลยนะครับผมวันนี้
ด้วยความที่โครงการที่เนี่ยใหญ่มากกิจกรรมเยอะเพื่อความสะดวกสบายของคนที่มาเขาก็ต้องมีโรงแรมไว้พักเลยครับ ชื่อว่าวาริมันตาครับ เป็นโรงแรมบูติกตกแต่งสไตล์นีโอคลาสสิกถือว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายจุดเหมือนกันนะ ตัวโรงแรมก็จะแบ่งออกเป็นหลาย type ครับ ซึ่งก็ดูกว้างขวางสะอาดแล้วก็ใหม่เอี่ยมดีครับ
โอ้ยแอร์เย็นดีสบายมากเลยนะครับ แล้วก็ห้องก็ดูใหม่ด้วยเขาจะมีแบบใส่ชุดวินเทจนะครับ แล้วก็จิบชาด้วยโอ้ยนี่เป็นแบบไฮไลท์ของการมาที่นี่เลยนะครับ
เราจะลองมาเป็นผู้ดีอังกฤษกันสักวันหนึ่งกับร้าน Rosemary House ครับ เขามีบริการเช่าชุดวินเทจเอามาเป็น prop ในการไปนั่งจิบชาบางชุดเนี่ยคือเป็นร้อยปีเลยครับ
ที่การถ่ายให้ดูแพงนะครับ สาม สอง หนึ่ง นี่
ลงกระเป๋า กวนตี
ร้าน Rosemary Cafe นะครับโหเป็นคาเฟ่ที่แบบว่าตกแต่งสไตล์แบบอังกฤษสไตล์แบบวินเทจมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ อยู่ที่นี่คือ สอง ชั่วโมง นี่คือขั้นต่ำนอกก็ยังจะมีแบบโซน outdoor ด้วย ชาที่เนี่ยก็จะแบบเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ขนมที่เขาทำมาเนี่ยมันก็จะเป็นขนมไทย แต่ว่าจะทำในสไตล์ English Modern นะฮะไม่ใช่ไทยจ๋านะไทยจ๋าอาจจะแบบหวานมากๆ แต่ที่เนี่ยเขาจะทำให้แบบหวานกำลังดี เพราะว่ามันจะเอาไปกินกับชาไง แล้วเวลากินคู่กันอ่ะโอ้โหฟินมากนะครับ เราจะเห็นพวกพ็อปถ่ายรูปต่างๆ ที่แบบหายากแล้วก็เป็นสไตล์แบบวินเทจอ่ะ ซึ่งการที่เราแต่งชุดมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็ถ่ายรูปมามันก็จะเข้ากับพ็อปอ่ะ เราอาจจะมากินคาเฟ่อะไรเงี้ยได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาใส่ชุดแล้วแบบถ่ายรูปมาสวยๆแบบเนี้ยพอชุดพร้อมนะครับ background พร้อมนะครับ ของกินพร้อมคือถ่ายรูปออกมายังไงก็สวยครับ
ทำไม
อ่ะถ่ายรูปคู่กันหน่อย
กูอยากได้บอลสามลูกเนี่ย มิงครับผมเรากำลังจะไปที่ร้านไหนกันครับวันนี้
บังกะโล
เฮ้ยรู้เรื่องดีว่ะปกตินึกว่าจะไม่รู้เรื่องอันนี้เป็นร้านบังกะโลจะเป็นแบบร้านอาหารแบบติดริมน้ำนะครับโหร้านใหญ่มากพื้นที่นี่รับคนเป็นร้อยคนแต่ที่มานี่ไม่ใช่คน
นางฟ้า
เป็นบรรยากาศแบบตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกนะฮะโอ้โห มองไปข้างหน้าเนี่ยโอ้พระอาทิตย์เรียงตาแนะนำก็คือมาตอนช่วงแสงเย็นเนี่ยแหละกำลังสวยเลยถ่ายรูปน่าจะสวยด้วย
โต๊ะที่เนี่ยเขามีปลาต่อเท้าด้วยนะครับ
เรากินเนื้อมันแล้วมันก็มากินเนื้อเรา
ร้านบังกะโลเนี่ยอยู่ติดกับคลองมหาสวัสดิ์เลยอาหารเขาก็จะเป็นสไตล์ฟิวชั่นระหว่างตะวันตกและอาหารไทยครับรสชาติจัดจ้านจี๊ดจ๊าดแซ่บมากที่ชอบก็คือวิวพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยสวยงามมากๆเลยครับ
เลียดอะไรนะฮะ
Red hot chili pepper
แต่มันจะไม่ได้เผ็ด
นี่พื้น ว่ายนี่น้องมีความแบบเสิร์ฟเวลาเสิร์ฟคืออย่างนี้เลย
ไม่ใช่ทำหกใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ชิลดีนะคือที่โครงการนี้นะเพราะมันมีอาหารแบบแปดชาติเลยนะครับใครอยากกินอะไรคือมีหมดแน่นอน โม้กันตลอดเลยคุยกันไม่หยุดไม่หย่อน
ใช่อ่ะคุณพูดแทรกเหรอ
บ้า
กินเสร็จเราก็ไปนอนกันโรงแรมเขาก็ดีอ่ะแต่ว่าคืนนี้ดันเป็นคืนที่ผมนอนไม่หลับเลยครับ
สบายจัดเลยสบายมากเลยมึงเอ้ย
นอนไม่ค่อยจะเต็มอิ่มเลยมาเอาแรงจากอาหารเช้าเอาละกันครับเป็น breakfast เบาๆจากร้าน House of Black Coffee ครับที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องกาแฟดำครับ
ชูเมื่อคืนนอนสบายไหมล่ะ
นอนหลับสบาย
คุณมานอนแล้วได้ยินเสียงเรือและเรือลาก
นะ จือ
แล้วก็เหมือนหลังๆเริ่มเป็นเหมือนหมูป่า กูเหนื่อยกับมึงเมื่อคืนมาก
เจนหลับอัดไปด้วย
มึงคิดว่ากูไม่ได้อ่านเหรอ กิจกรรมของที่นี่นะครับก็จะเป็นเชิงแบบ วัฒนธรรมนะฮะนี่ก็จะเป็นการแบบย้อมเสื้อนะครับด้วยสีมัดย้อมนะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่แบบเราได้มาทำแล้วก็ได้เสื้อกลับไปแบบเป็นแบบ handmade ฝีมือของเราเองด้วยก็แบบมาที่นี่ก็คือจะได้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับเป็นเชิงวัฒนธรรมทั้งหมดเลยครับ
ในส่วนของไทยโซนมีกิจกรรมให้ทำเยอะเลยครับมีเลือกทำเสื้อมัดย้อมส่วนผมก็เลือกวาดหน้ากากโขนครับเป็นยังไงลองไปดูฝีมือกันครับ
โอ้โหสวยงามมากอันนี้คือพี่เขาก็จะแบบคอยช่วย guideline ให้เงี้ยเราก็ผสมเข้าไปเล็กน้อยก็จะได้มาแบบอย่างนี้
ส่วนเพื่อนจูนะครับเลือกทำเวิร์กช็อปผสมน้ำหอมครับชอบอันนี้มากเลยคือเขาจะมีกลิ่นให้เลือกเนี่ยเป็นร้อยชนิดเลยนะครับและบอกเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆของการผสมน้ำหอมซึ่งต้องหยดกันทีละหยดเลยนะครับน้ำหอมที่มีกลิ่นซับซ้อนมากๆเนี่ยก็จะมีราคาแพงและก็จะมี sex appeal ด้วยล่ะครับ
มันน่าดึงดูดเพราะว่ามันน่าค้นหาเพราะว่ามัน layer มันเยอะ
อ๋อมีความ sex appeal
อ๋อ นั่นก็เลยยิ่งทำให้มันยากเข้าไปอีก
ใช่ครับ
จู ร้อยสูตร
เอางั้นเอามาสองร้อยสองร้อยกลิ่นไปเลยลูก
ปกติเคยฉีดไหมน้ำหอมอ่ะ
ฉีดฟอร์มาลินอย่างเดียวเลย
อ๋อ
และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีในโครงการนี้ด้วยก็คือ Cave Show ครับอยู่ในโซนศิลปะการแสดงโชว์ในตอนหนุมานจับนางสี่ภาคการแสดงแสงสีตะการตา mermaid แฟนตาซีสุดๆครับผมนี่อึ้งเลยนะไม่นึกว่าเขาจะมีโชว์อลังการขนาดนี้อยู่ในโครงการนี้ด้วยทั้งดนตรีแอคชั่นอารมณ์คิวแต่ละอย่างนี่คือรู้เลยว่าซักซ้อมมาเป็นอย่างดีครับเรียกว่าประทับใจนักแสดงครับเก่งกันทุกคนเลยครับ และจบปิดท้ายทริปนี้ขอไปจบกันที่ครัวนครปฐมครับเป็นร้านอาหารไทยพื้นบ้านแท้ๆที่หาทานยากมากและก็เก่าแก่แห่งหนึ่งของนครปฐมครับเมนูแต่ละอย่างเนี่ยมีประวัติความเป็นมายาวนานครับเช่นหมาห่อกระทงทองน้ำพริกนครบาลสีดารุยไฟต้มข่าปลาสลิดผักต่างๆของเขาเนี่ยก็จะปลูกในโครงการเองด้วยนะครับรสชาติคืออร่อยถึงพริกถึงขิงและก็จัดจ้านมากครับ
เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรามากันสองวันหนึ่งคืนก็
อืม
ที่นี่ก็มีกิจกรรมหลายอย่างเลยได้แหมได้น้ำหอมไปด้วยเนี่ยมึงอ่ะ
กิจกรรมการแสดง
อืมได้ได้ในน้ำหอมไว้
เออมีได้อะไรมา
ได้เสื้อมัดย้อมมา
หนึ่งเดียวในโลกส่วนกูชอบกินอาหาร <laughs> ที่นี่มันมีอาหารแบบหลายสัญชาติไงใครมาที่นี่ยังไงก็ได้กินได้กินของที่ตัวเองชอบแน่นอนแล้วก็มีกิจกรรมที่แบบว่าให้ไปทำด้วยนะครับ
อร่อยมาก
มีการ
เออ
แต่ว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งมันมีแปดสัญชาติก็จริงมึง
แสดง แสงสีเสียงให้เราดูด้วยค่ะ
อืม
แต่ไม่มีผู้ชายที่แบบแปดสัญชาตินี้เลยอะมึง
ไร้สาระ
แต่แต่กูเนี่ยนอนไม่ค่อยอิ่มกูก็ไม่รู้ทำไม
แต่ว่า
ตัวเอง ไอ้เหี้ยนอน
มีคนลากเรือเหรอ
ดีหมดทุกอย่างเออมันมีอยู่อย่างเดียวไม่นอนนอนไม่ค่อยอิ่ม สำหรับคนที่การดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ไปดูที่เพจศาลายา leisure park นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม